สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ยังจำกันได้ไหมนะครับ สมัยก่อนนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ ก็จะ อ่า ข้างในนะครับ ของกระป๋องสเปรย์สีนะครับ หรือสีสเปรย์นี้นะครับ เขาจะมีลูกแก้วนะครับ ก็คือเป็นลูกแก้วที่สีขาวใสๆนะครับ ก็จากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ ที่ผมอ่า ชอบนะครับทุบหรือเจาะนะครับ แล้วเอาลูกแก้วมาดีดเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ เราจะผ่าดูครับว่า ลูกแก้วข้างในนะครับ จาก ยี่สิบ ปีก่อน กับปัจจุบันนะครับ ลูกแก้วข้างในเขาจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาผ่ากันดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะผ่าครับ ก็ให้สีหมดนะครับ ก็ทำให้สีหมดก่อนนะครับ ไม่ให้มี อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเราผ่ากันดูเลยนะครับ ว่าจะเหมือน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่า โลกเราเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าข้างในกระป๋อง สีนะครับ สีสเปรย์แบบนี้เขาจะเปลี่ยนลูกแก้วไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็ทำการใช้เลื่อยตัดเหล็กเลยนะครับ แล้วก็จะทำการตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดนะครับ เราใช้กรรไกรตัดอีกนะครับ ก็จะให้ดีก็ใช้กรรไกรตัดเลยก็ได้นะครับ ก็เป็นกรรไกรเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาดูพร้อมๆกันนะครับ
พ่อไม่ได้กินอะไรอ่ะ
นี่นะครับ หลังจากที่เราตัดนะครับ เราก็มาดูพร้อมๆกันนะครับ จาก ยี่สิบ ปีให้หลังมานะครับ ก็จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ก็ระวัง มือด้วยนะครับ ผมก็จะเทออกมานะครับ นี่ครับ ตอนนี้ ลูกแก้วเราก็ได้ออกมานะครับ นี่ครับเราได้ออกมาแล้วนะครับ ก็ อ่าจาก ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ แล้วก็ถึงปัจจุบันนี้ อ่าลูกแก้วข้างใน กระป๋องสีนะครับ เป็นสีสเปรย์นะครับ ก็ ไม่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ ไว้ อ่า โยนเล่นดีดลูกแก้วเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็ ให้อยู่ห่างๆมือเด็กนะครับ เพราะว่า เด็กอาจจะ จับใส่ปากก็ ค้างคอได้นะครับ นี่ครับก็เป็นการผ่าพิสูจน์ดูนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนนะครับจาก ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ